สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมในช่อง ลุงกันต์พาเลาะนะครับ พอดีว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดจากงานประจำพอดีก็เลยได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านครับ เลยว่าจะพาไปเยี่ยมชม บรรยากาศหลังบ้านครับว่ามีอะไรดีจะโชว์ให้ดูว่าหลังบ้านผม มีบรรยากาศยังไง พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมนี่ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่เจ้าเพื่อนยากครับ พามาถึงบ้านแล้ว จอดตรงนี้อันนี้คือบ้านครับมาถึงแล้ว เดี๋ยวต่อไป ผมจะพาไปชมหลังบ้านครับว่า มีเซอร์ไพรส์อะไรให้ดูอยู่หลังบ้าน บ้านก็จะเข้าฝั่งนี้ก็ได้ครับเข้าฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปชม บรรยากาศ รอบๆบ้านครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพยาบาลครับที่อยู่ติดกัน อันนี้คือพาเดินมาดูหลังบ้านครับว่าหลังบ้านเรามีอะไรให้ชมมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงสีของ ชุมชนของหมู่บ้านครับ เป็นของส่วนรวมครับเป็นของหมู่บ้าน นี่ครับไฮไลท์สุดก็คืออยู่ตรงนี้ครับบ้านผมจะอยู่ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำ โอ้ยให้สัมภาษณ์นะครับ อันเกี่ยวเมื่อไหร่ครับเขาเนี่ย
เกี่ยววังสองสามมือนี่
เกี่ยวกับพอดีพายุพอดีมันบ่
เกี่ยว เกี่ยวนี่เกี่ยวเมื่อก่อนน่ะมันเป็นพายุแล้ว
โอ้ครับอันนี้เป็น มะลิบ่ครับข้าวหอมมะลิบ่
บ่เขา เขาเหนียว
ข้าวเหนียวบ่เอาเม็ดมันคือสีคือกันกับมะลิแท้
เขาเหนียว มาคือนะตัวนี้มันมันอ้วนกว่า
อืม สีไหมสีมันคือนะ
อืม
สีออกคือกัน
คล้ายๆกัน
ยังใครอยู่เนาะน้ำบ่ทันได้มาทางนี้แต่ว่าฝั่งพุ่นผมมื้อเช้าผมผ่านมาฝั่งนั้นน่ะน้ำเต็มหมดแล้ว
เออ ฟังหุ่นมัน บ่เต็มดอกแต่ว่ามันท่วมไปบางจุดแล้ว
ครับครับ
อืม อยู่นี่ก็ท่วมไปสอง หม่องเด็กคือกันนี่
อ๋อ
บ่ได้เกี่ยว
ครับ จิ้มไปซื่อนี่
ทิมซื่อๆเลย
โอ้เสียดายเนาะ
เพราะว่ามันท่วมจน จนเสียเลยนะ
เสียดายเนาะ เพื่อที่จะได้ <laughs> โอ้ยจักเดือนจักกี่ได้เกี่ยว
บ่อันนี้ว่า
เป็นองค์พญานาคมาดิ
แม่น โอ้เฮ็ดงามอยู่ราคาตั้งสิบล้าน
โอ้ ลงทุนสิบล้าน แสดงว่าจะเป็นแลนด์มาร์กหม่องท่องเที่ยวอีก
แม่น
แถวๆนี้
สิแม่นละ
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาเจ้าเลาะเลาะเลาะเบิ่งน้ำมูลกันบางคนเขาเจ้าบ่เห็นน้ำมูลครับ
ไปไป อ่า
ขอบคุณหลายๆครับ
ไหนล่ะพี่น้อง
อันนี้จะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับแถวนี้ เนี่ยช่วงนี้ก็ เอาเรือเข้ามาจอดริมตลิ่ง ก็พอตก ช่วงบ่ายช่วงเย็นครับก็จะออกทำมาหากินกันต่อไป แต่ตอนนี้เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ริมตลิ่ง อันนี้คือหลังบ้านผมครับ ผมว่าผมยังโชคดีอยู่วันหยุดของผมมันตรงกับไอ้ ประเพณีไอ้ประเพณีแข่งเรือยาวประจำประจำที่บ้านนี้พอดีครับ ประจำอำเภอราศีสไลยครับ และแต่ก็ คือวันวันที่เขาแข่งรอบตัดสินน่าจะเป็นยี่ห้ายี่หกครับ ยี่ห้ายี่หกนี่แหละแล้วก็พอดีไทย พี บี เอส เขาก็มาถ่ายทอดสดด้วย อันเฮ็ดหยังอยู่ครับ สวัสดีครับบ่ได้เจอกันโดนละ <laughs> นี่ครับ
โอ้ยว่าแต่ผู้ใดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ไล่ชดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่า วิถีชีวิตบ้านเฮานะพอดีได้มาเยี่ยมบ้านเฮาก็
มีเวียกปานนั้นบ่
มาเบิ่งว่าทางนี้เขาเจ้าทำมาหากินแบบใดอยู่จังใดนะ
เราไปเฮ็ดงาน
นี่ครับภาพโดยรวมนะ ก็จะมองเห็นเรือชาวบ้านที่เขามาจอดเรียงรายไว้เพื่อที่จะ รอช่วงเย็นๆก็จะออก หาปลา ตามวิถีครับตามวิถีชีวิตแถวเนี้ย โน่นครับย้อนไปถึงโน่น อาจจะอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ตรงนั้นจะเป็นสะพานครับสะพานข้ามแม่น้ำมูล ก็วันที่ ยี่สิบห้าครับเขาเริ่มวันแรกก็จะทำการ แข่งขันเรือยาวครับมันก็ จะประมาณนี้แหละอยู่หลังบ้านผมเลย ก็เริ่มต้นจากโน่นครับจากสะพานโน่นแหละที่เรามองเห็นไกล แล้วก็จะมาจบอยู่เส้นชัยก็จะมาจบอยู่แถวนี้พอดีอยู่ตรงหลังบ้านผมพอดี ก็เดี๋ยวถึงวันเดี๋ยวผม มา ถ่ายทอดให้ดูครับ ว่ามันจะสนุกแค่ไหน ครับผม นี่แหละครับคือภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆบรรยากาศหลังบ้าน หลังบ้านผมจะอยู่ติดแม่น้ำมูลพอดี อันนี้เป็นภาพบรรยากาศรวมๆนะครับ ถือว่ากว้างครับ แถวนี้ถือว่ากว้าง เพราะว่า ได้งบประมาณเขามาขุดลอกใหม่นี่แหละ ภาพบรรยากาศ ถ้าเป็นช่วงเย็นจะสวยกว่านี้ครับ เดี๋ยว ช่วงเย็นผมจะ มาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ พอดี ว่า พระอาทิตย์จะจะตกข้างหลังพอดี ลงมาอย่างนี้จะผมว่า วิวจะสวยมากครับ เดี๋ยวเย็นๆผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝาก ช่อง ลุงกันต์พาเลาะ ฝากให้กดติดตามด้วยนะครับ ฝากให้กดติดตามให้ด้วยให้กำลังใจด้วย คือพอดีว่าผมจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิต พนักงาน Messenger อย่างผมว่าเออทำงานยังไง แล้วก็วันหยุดเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เที่ยวที่ไหนอะไรยังไง พาไปกินอะไรอร่อยอร่อยแถวไหนที่มีของอร่อยเดี๋ยวผมพาไปกินพาไปเที่ยว คือ ขอเปิดตัวในคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับในช่องที่ชื่อว่าลุงกันต์พาเลาะ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ